สวัสดีอีกวันหนึ่ง ซึ่งคิดถึงมาก ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันมั่งไหมล่ะเนี่ยวันนี้เราก็อยู่ที่สถานีกรุงเทพหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าหัวลำโพงเพราะมันโค้งๆมันหัวลำโพงเนาะวันนี้เราก็ทำขบวนเข้ามาที่หัวลำโพงเราก็จะมาดูว่าเขาจะทำอะไรยังไงต่อไปนะว่าเขาจะเอารถจักรหรือขบวนเนี่ยไปยังไงต่อไปเราก็มาดูกัน
ส่งแค่นี้พอแล้ว เธออย่าก้าวคืนมา ฉันอาจเสียน้ำตาถ้าเธอพลาดพลั้ง เขามีกฎเกณฑ์บอกไว้ ส่งใครให้ส่งข้างล่าง ถึงคราอาจพลาดพลั้งเสียชีวิตได้
ขณะนี้เราก็จอดรอเนาะว่าเมื่อไหร่รถสับเปลี่ยนเขาจะมาดึงท้ายเราเราก็เดินดูนู่นดูนี่นะดูธรรมชาติของสถานที่วิวบรรยากาศต่างๆดูผู้คนนะไปเรื่อยๆ
67 คันโดยสาร กับขาตั้ง24อุปกรณ์พร้อม
ไปไหนลุง นั่งลงหาที่นั่งเดี๋ยวรถชน
ส่งใครให้ส่งข้างล่าง ถึงคราอาจพลาดพลั้งเสียชีวิตได้
ไปชวนเลย
ตอนนี้เราก็โดนรถสับเปลี่ยนดึงเข้ามาในย่านหัวลำโพงแล้วสรุปวันนี้เราก็ทำพอเปล่ากลับในการทำขบวนมาหัวลำโพงเนี่ยในการทำกลับทำขบวนรถกลับเนี่ยก็มีพอเปล่านะทำรถโดยสารกลับนะหรือไม่ก็ทำขบวนตัวเองกลับนะหรือ ทำดีเซลเปล่ากลับบางซื่อนะครับหนุ่มหน้างานก็จะมีโดยประมาณนี้ครับ เมื่อเราเอารถจักรมาต่อพอเปล่าเรียบร้อยเราก็ทำเช่นเดียวกับการทำขบวนตามปกตินะเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ต้องรอว่าจะมีช่องว่างนะระหว่างรถโดยสารที่เข้าออกสถานีกรุงเทพถ้าว่างตอนไหนเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยเรานะเรามีสิทธิ์แค่เพียงทำใจให้สบายสบาย
สี่คันต่อครับช่วยสี่ 3 คันต่อครับช่วย3 2 คันต่อครับช่วย2 ครับ28 409ครับ คันครึ่งต่อช่วยคันครึ่ง คันเดียวไหลต่อช่วยคันเดียว ก้อนช่วยก้อน ครึ่งไหลต่อช่วยครึ่ง ลำมาเปล่าช่วยอยู่
คนกล้าอาจมาทำเสียชีวิตได้ ส่ง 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 ส่ง
แล้วยังไงก็ค่อยมาพบมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ